สาเหตุที่เขมรแดงภายใต้การนำของพอล พต กำจัดคนฉลาดและผู้ที่สวมแว่นตาในช่วงปี 1975 ถึง 1979 มีเหตุผลหลักด้านอุดมการณ์และการเมือง แนวคิดการสร้างสังคมชาวนาในอุดมคติ Year Zero เขมรแดงต้องการรีเซ็ตประเทศกัมพูชาให้กลับไปสู่จุดเริ่มต้น หรือปีศูนย์ เพื่อสร้างสังคมเกษตรกรรมที่บริสุทธิ์ พวกเขาเชื่อว่าอารยธรรมสมัยใหม่ ความรู้ และเทคโนโลยีจากตะวันตก เป็นสิ่งปนเปื้อนที่ต้องกำจัดทิ้ง การกำจัดศัตรูทางชนชั้น ปัญญาชน เช่นแพทย์ วิศวกร อาจารย์ และนักศึกษา หรือชนชั้นกลางที่มีแนวคิดฝักใฝ่ทุนนิยม และได้รับอิทธิพลจากต่างชาติ ซึ่งอาจกลายเป็นปฏิปักษ์ต่อการปฏิวัติคอมมิวนิสต์ได้ ในยุคนั้นการสวมแว่นตามักถูกเชื่อมโยงกับการเป็นคนมีความรู้ การอ่านหนังสือ หรือการทำงานในสำนักงาน ทหารเขมรแดงซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กวัยรุ่นจากชนบทที่ไม่ได้รับการศึกษา จึงใช้การสวมแว่นตาเป็นเกณฑ์ง่ายๆ ในการระบุตัวผู้ที่เป็นปัญญาชนเพื่อนำไปกำจัด การกำจัดกลุ่มคนที่มีความคิดวิพากษ์วิจารณ์ หรือมีความสามารถในการนำการต่อต้าน จะช่วยให้ระบอบเขมรแดงสามารถควบคุมประชากรที่เหลือ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวนาที่ไม่รู้หนังสือได้ง่ายขึ้น แม้ว่าผู้นำระดับสูงของเขมรแดงหลายคน รวมถึงพอล พตเอง จะเคยเป็นปัญญาชนที่จบการศึกษาจากฝรั่งเศส แต่เมื่อขึ้นสู่อำนาจ กลับใช้นโยบายสังหารผู้ที่มีความรู้สายอาชีพต่างๆ จนทำให้กัมพูชาสูญเสียทรัพยากรบุคคลไปอย่างมหาศาล และส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศมาจนถึงปัจจุบัน นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้กัมพูชาล้าหลังกว่าเพื่อนบ้านหลายสิบปี แล้วคุณล่ะคิดว่าอย่างไร